8. จังกมทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระจังกมทายกะเถระ พระจังกมทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 93 ข้าพเจ้าให้สร้างที่จงกรมด้วยอิฐ ถวายพระมุนีพระนามว่าอัตถทัสสี ผู้เจริญที่สุดในโลกผู้คงที่ 94 ที่จงกรมสร้างสำเร็จดีแล้วสูง5 ศอกยาว100 ศอก ควรเป็นที่เจริญภาวนา น่ารื่นรมใจ 95 พระผู้มีพระภาคพระนามว่าอัตถทัสสี ทรงเป็นผู้สูงสุดแห่งนรชน ทรงรับแล้ว ทรงใช้พระหัตถ์กอบทรายแล้วตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า 96 ด้วยการถวายทรายนี้ และด้วยการสร้างที่จงกรมถวายดีแล้ว ผู้นั้นจักได้ครองทรายที่สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7 ประการ 97 เขาจักครองเทวสมบัติ มีเหล่านางเทพอัปสรแวดล้อม เสวยสมบัติในเทวดาทั้งหลายถึง3 กัป 98 เขามาเกิดยังมนุษยโลกแล้ว จักเป็นพระราชาในแว่นแคว้น และจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในแผ่นดิน3 ชาติ 99 ในกัปที่118นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายที่จงกรม 100 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระจังกมทายกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ จังกมทายกะเถราปทานที่8จบ